สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
เอารัดไหมเอากล่องสามใส่ไหม เจาะเอานี่เล็กเจาะออก
เรามาอัปเดตการติดหน้าต่างนะคะ
ข้างล่าง นี่เล็กนี่ใส่เลยเบิร์ดบานี่นะเล็กสั้นพวกนี้นี่นี่นี่เล็กสั้นเล็กดำเลยนี่
เก้าสิบเก้า ครับ
นี่นี่เล็กที่แข็งเลยว่ะ บ่ใส่บ่
เอาตัวไหน
จะจะเยอะหน่อยก็ได้
เอาตัวไหน
บาง
เอาออกเลยเหรอครับ
เอาออกตัวตัวนั้นเอาออก
ไม่ ตัวตัวพี่
มันวางเสมอกันสามตัวอยู่นะ
เออ แมนมันเสมอกันอยู่
ถ้าถ้าเอาออกก็ต้องเอาออกหมดอ่ะ
มันมีสามตัว
มันไม่เสมอเลยมันยังเหลื่อมกันอยู่เลย
ได้อยู่ละ
ตรงกลางยังไม่ถึง
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้อง
อ๋อตรงตรงกลางคือลึกเข้าไป
เอาออกหมดเลยทั้งสามตัว
ครับ
เอาออกสามตัวล่ะ
ถ้าออกสามตัวจะเข้าร่องพอดี
ว่าได้ดี เอาสามตัวมันก็หลุดออกมาเบิดดีประตูนะมันยึดไว้เนาะ ไม่ต้องออกก็ตอกตัวนั้นก็ไม่ได้ออก
เอาไม่ต้องเอาออกพี่โอ นิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่ต้องออกครับ มันจะประมาณมิลนึงเนี่ยมันห่างกันประมาณสองมิล
แน่
ถ้าขอบนี้กันนี้
มีหยังบัดนี้ ก็ลืมแล้ว เอาสิเก่าวะ
ไปได้ยังห้องน้ำพี่ ไปได้ยัง
อืมวันนี้ก็มีการปูกระเบื้องห้องน้ำนะคะมาแบบ
เดี๋ยวมาบ่ได้ปูกระเบื้องข้างห้องน้ำ
อ๋อมันยังมันยังไม่ได้ปูบอก
ไม่ได้ปู
เสือ
ประกาศน้ำชูเจ้านี่นะ
อ๋อจะปูก็ได้เดี๋ยวลงลงปูปูเนี่ยขึ้นดีตัวต่าง
ที่ทำงานทำการ
ขากล้องใครเอาออกไหม
หากล้องนะ เออก็ไม่รับผิดชอบเด้อ เออมันซูมได้อยู่กล้องนะ
ไปยังครับ ไปยัง
ตลับเมตรให้ผมหน่อย ตลับเมตร ตลับเมตรก็ฉีดแต่ไปยืมมาได้ไหมตลับเมตรอีกตัวหนึ่งอะทม
ครับ
ตัวนี้ไหม
ลงมาละ
ตัวแดงมัน
ครับ
ฮะ ตลับเมตรอีกตัวแดงแบบนี้เลย
นี่ดิ โอ้ ตัวนั้นจัก
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยน
เปลี่ยนซิมนะครับ
เปิด
เปลี่ยนซิมซิมแต่งเหรอ
ต้องใส่ซิมแต่งให้มัน
เปิดเน็ตเลยได้ไหม เก้าสิบเก้าป่ะ
เก้าสิบ
ต้องทำเหล็กใส่
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
นะคะใต้
เอา
ขอบของ เรียกว่า
ปืนเข้าไปเลยเหรอ ได้
ใต้
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
หน้าต่างนะคะเพื่อยึดนะคะหน้าต่าง
มาจะถ่ายป่ะ
ก็ใช้นะ
เก้าสิบเจ็ดจุดห้าป่ะ
อืม ตูนี้ใช้อ้างเลยนะ มันแตกจากที่ร้านมาเหรอครับนี่
ไหนอะ
ประตูครับ
จากที่ร้าน
มันแตกบ่ ไหนอะ
เนี่ยครับ
ตอนพี่แอนไปเลือกพี่แอนไม่ได้ดู
อ๋อ ที่ร้านอ่ะเพราะวันนั้นพายุ พอดีมันตั้งไว้นี่พายุมันพัดเลย
วันนั้นวันที่ล้มหรือเปล่า
แล้ว พายุล้มสองรอบ
ใช่ โดนพายุค่ะ
พายุล้มสองรอบประตูนี้ มันมันล้มสองครั้ง
ใช่
อืม มันตกสองครั้งเลย
แล้วใครเอาตั้งมา
ไม่หรอกมันล้ม ไอ้ช่วงวางนอนอ่ะ มันล้มอยู่ลมพัดไงลุง
มันมันมันล้ม
แต่ไม่ได้แบบวางนอนกับพื้น วางอะไรนะ วาง วางพิงไว้
เออวางพิงไว้แล้วลุงวันนั้นพายุเด้
ใช่ค่ะ
วันที่พายุเข้าอ่ะ
นี่นะคะ ช่วงนี้ก็มาอัปเดตนะคะ การติดหน้าต่างนะคะ ตอนนี้ลุงก็เชื่อมแล้วนะคะ
ไม่ได้ไปใช่ปะ
มัน
แล้วมันสิบ่เดียวจักเทื่อ เด้อ
นะเจ้าอยู่จังหวัดนายบ่อยู่น่ะ
ฮะ
เจ้าอยู่จังหวัดนายบ่อยู่น่ะ มีคนตัดให้มันก็ไปมันก็ไปหาหินแสงอยู่พุ่นล่ะ
ไอ้เด็ด เออ พูดเด้อ สายระดับน้ำอยู่ไหนวะ สายระดับอยู่ไหนโอ้นาน
ท่านมาดู
ฮะ
สายระดับน้ำไหม
ตอน
สายระดับน้ำ
เออ
อยู่ห้องเหรอ เซ็นเซอร์ก็อยู่ไหนเลเซอร์
เออเลยซื้อ
อยู่ห้องเหรอ
เลยซื้อ
ลุงก็กำลังเชื่อมหน้าต่างนะคะ อ่ะเนี่ยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ แนะนำช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ สวัสดีค่ะ